สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ พระวิญญาณผู้พิทักษ์ ข้าจะตามติดดูแลตระกูลข้า ต้องพยายามเข้าลูกสาวข้า โอ้ คิงตาย โอ้โห โอ้ ฉัน โอ้โห ลูกสาวฉัน เป็น พี่สะใภ้แล้ว แล้วก็โหวตตัวเองด้วย ร้ายนะเรา แต่ทุกคนก็โหวตตัวเองกันซะส่วนมาก แหมความโลภเข้าครอบงำ เป็นสมุหนายกด้วย โอ้ น่ายินดี ยินดี ดุกคอนวอย เอ้ย ไม่ใช่ดุกสิ ต้องเป็น ดัชเชสสินะ ดัชเชสคอนวอย แล้ว นางจะทำอะไรต่อไป ตอนนี้ โอ้ ทำไม อะไรกันเนี่ย มีขุนนางผู้มีอำนาจ หลายคนนะ สาวข้าจะทำอะไร จะไปเข้าเฝ้า กษัตริย์คนใหม่หรือ น่าสนใจ น่าสนใจ โอ้ มีการทะเลาะอะไรกัน โอ้ ถึงจะประมาทแต่ก็ไป เป็นไงหนอ เอาแหละ ขอให้สงบสุขนะ บ้านเรือนเจริญรุ่งเรือง โอ้ เหลนชาย หลานชาย โอ้ ครอบครัวข้า ในฐานะวิญญาณประจำตระกูล ข้าจะคอยดูพวกเจ้า จะบุกเกาะ นี่เหรอ บุกเกาะ ไอริส ไอแลนด์ แต่กองกำลังทหารค่อนข้าง เยอะเลยนะเนี่ย มาดูที่เกาะอังกฤษ มีดุกที่ดูอ่อนแอ สนใจ สนใจ พัฒนาบ้านเมือง เพื่อความเจริญ ตระกูลของเรา ชาติพันธุ์ ลูกสาวข้าคือ แซกซอนหรือเนี่ย ใครจะสืบสานคอนวอยต่อเนี่ย <laughs> ทำไงดี สาวคนนี้ บริหารบ้านเมือง มีตั้ง 1,600 หรือ 1,500 โอ้โห รวย โอ้ลูกสาวข้าจะ รวมชาติพันธุ์เลย ความคิดที่ไม่เลว ตอนนี้ก็คงสงบสุขบ้านเมืองร่มเย็น หรือเปล่าอ่ะ เอ้า ทำไม ลูกสาวอีกคนถึงทำอย่างนั้นล่ะ โอ้โห ต้องการแล้วนี่ เอาแล้วลูกสาวข้าจะทำยังไงหนอ จะไปหาเรื่องกับราชินีเลยเลย <laughs> ต่อให้เป็นราชินีก็ไม่เคารพพี่สาวเลยนะลูกสาวข้า แล้วก็จริงเป็นราชินีก็อยู่ภายใต้ดุกมันก็แปลกๆ การโอ้โหอยากเป็นดุกแทนข้า แทนพี่สาวเลยโอ้โหสงครามการเมือง โอ้พี่น้องสู้กัน โอ้ พี่ข้าต้องมาเห็น ลูกตัวเองตีกัน โอ้โห ถึงจะไม่ได้ นี่คือว่า ก็มีการสูญเสียกันใน ดินแดน ช่างน่าเศร้า ไล่ตีเขาอย่างบ้าคลั่ง ตอนนี้กองกำลัง อีกฝ่ายเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด เชียร์ลูกสาวคนโตเชียร์ลูกสาวคนเล็กก็ไม่ได้ ลูกสาวคนเล็กอุตส่าห์แต่ง กับราชาเลยนะเว้ย ทำไม ลูกคนโตข้ามันทำอย่างนี้ สี่สนามรบ เป็นชัยชนะของ คนโต คนโตนี่ โหดจริง ไล่ขนาดนี้ สงครามมันก็ต้องมีผู้สูญเสียอยู่แล้ว แต่พี่น้องสู้กันเองนี่ช่าง น่าเศร้า ศึกนี้ ในมุมมองของเราแล้ว คนโตน่าจะชนะ แต่คน เล็กคนที่สอง เป็นถึงราชินีอังกฤษนะเว้ย เองเป็นขุนนางบ้านไหนของเองกัน นะ โจมตีราชินีเลยนะเว้ย ถึงจะเป็น นักเชิดก็เถอะ ถึงตำแหน่งขนาดนี้ แต่ ทำไมนางช่างโหดร้ายอย่างนี้ โห หลังจากชนะนี่จะทำยังไงกับ น้องสาวตัวเองเนี่ย โดนแบล็กเมย์ หรือ เรื่องอะไร ฆาตกรรมเนอะ ลูกสาวฉันไปฆ่าใครเนี่ย โอ้โห ลูกสาวฉัน ยอมให้คน ตอนนี้คนทั้งอังกฤษ คงมอง ลูกสาวคนโตว่า ฆาตกร แต่ช่างไม่สะเทือนอะไรเลย เรื่องหน้าด้านต่อไป <laughs> โอ้โห ชนะแล้ว น่าเศร้าแต่คนเล็กก็แพ้เลยนะ ลูกสาวคนโตของข้าจะทำอะไรเนี่ย โอ้โห เอาจริงดิ กดดินแดนเนาะ เอาว่าลูกสาวข้า โอ้โห ไม่เผด็จการก็ไอ้นี่แล้ว โดนเผด็จการแน่เลย ลูกสาวฉัน โอ้โห ปลดอำนาจจาก น้องสาวตัวเองแท้ๆ ทำไมถึงทำอย่างนี้ ไม่นะ เห็นภาพแล้วบาดตาบาดใจ แล้วก็ให้ลูกชายตัวเองมา คุมดินแดนซีกขวาเลย ก็เป็นความคิดที่ดี แต่ ถ้าทำอย่างนี้แหมมันจะทำนายอนาคตได้ เดี๋ยวรุ่นลูกก็ต้องมาตีกันอีกโอ้หลานฉันตีกัน ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเอาปัจจุบันดีกว่า ตอนนี้ ทั้ง ลูกน้องทั้งหมด เกลียดขี้หน้าลูกสาวคนโต เอ๊ะ สาวคน โตจะทำอะไรอ่ะ <laughs> ไม่นะลูกสาวฉัน ฆ่ากันเองเหรอ ไม่จริงนะอย่านะ ไม่นะเห็นแล้วโอ้ผ้าบาดตาบาดใจ ไม่นะ โอ้ ทำไมลูกสาวฉันถึงทำได้ขนาดนี้โอ้ แถมไป แสวงบุญ เพื่อล้างบาปที่ฆ่าลูกสาวไม่ใช่ลูกสาวน้องสาว โอ้ โอ้ชีวิต ข้าคงต้องยอมรับสินะว่าโลกยุคกลางมันโหดร้าย ทำกันถึงขนาดนี้ แต่เอาเถอะ ถ้าไม่โหดร้ายก็คงอยู่ไม่รอด เพื่อตระกูลแล้ว ถึงจะต้องฆ่ากันก็ตาม ขนาดนั้นเลยเนี่ย แม่ตอนนี้ คิงก็คงจะ แบบ ฆ่าเมียฆ่า แต่คิงกลับไม่ทำอะไรซะงั้น ตกใจนะเนี่ย อายุ53เป็นทั้งฆาตกรเป็นทั้งฆ่าญาติตัวเอง โอ้ ไหวไม่ไหว นี้ เกาะอังกฤษจะเป็นเช่นไร ต่อไปลูกสาวฉันจะทำอะไรกัน ปกครองดินแดน หรือ ว่า ต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลย โอ้ การไปบุก ที่ไอร์แลนด์แล้ว เช่นนั้นสินะเพื่ออำนาจ ก็ ไม่เกี่ยงเท่าไหร่ พยายามเข้า ลูกสาว